แต่ไม่เคยกินซานตาเฟ่เดี๋ยววันนี้ยายจะกินซานตาเฟ่นะมันเป็นสเต็ก มันเป็นสปาเกตตี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมาเดินเซ็นทรัล เดินหาซานตาเฟ่จนโห หมดแรง จริงมันอยู่ตรง MK นี่เอง ถ้าหาไม่เจอนะยายจะไป MK แล้วเนี่ย มาที่ซานตาเฟ่ไม่เคยมาเลยเคยกินซานตาเฟ่เดี๋ยววันนี้ยายจะกินซานตาเฟ่นะมันเป็นสเต็ก มันเป็นสปาเกตตี้ เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะเราสักพักหนึ่งนะ อาหารมาก่อนแล้วยายจะรีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งนะโอ้นี่
มา
สลัดมาแล้วสลัด เขาถามว่ายายจะสั่งน้ำอะไรไหม ยายชอบของฟรี เขาบอกว่าน้ำสับปะรด น้ำสับปะรดเขามีเกลือเลอะเทอะมาเลยเนี่ยเกลือเต็มไปหมดเลย <laughs> ถ้าเกลือมันใส่ไปในนั้นมันจะเค็มเดี๋ยวสอว่าเอานะมันเค็มแต่ให้มันอยู่ริมๆก็พอ
ยายลองดูดสิอร่อยไหม
ดูซิอร่อยไหมเดี๋ยวยายลองดูก่อนนะ อร่อย อร่อยดีเฟรชดี
สับปะรดพริกเกลือ
เปรี้ยวๆเค็มๆสับปะรดพริกเกลือเนี่ยมีเกลือเต็มเลย รอเดี๋ยวนะเราสเต็กก่อนสปาเกตตี้มาแล้วอันนี้สปาเกตตี้ขี้เมาสปาเกตตี้ขี้เมายายชอบ ยายสั่งเองเลยนะสปาเกตตี้ขี้เมา อันนี้พี่ตั้มเขาสั่งสปาเกตตี้อะไรนะ เบคอนชีสยืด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 ยายกินไม่เป็น วันนี้มากินของแพงหน่อย กินของแพงที่เซ็นทรัล หมอก็ว่างเขาหยุดเขาเลยพาชวนมาก็มาไม่มาอดกินนะ เขาพาไปไหนก็ต้องไปไม่งั้นอดกิน เดี๋ยวยายหิวแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะยายกินนะพี่ตั้มยายกินนะ
<laughs> กินไปหิวก็กินไป อะไรจะหยุดยายได้
น่ายิ้มแฉ่งแฉ่งให้หน่อย ยิ้มแฉ่ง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 
จะทานแล้วนะ นี่ยาวๆยี่งาบ
จะแย่งแล้วนะ
อืม อร่อย
นี่เขาใส่พริกตุ้มด้วย
ใส่มาอันเล็กๆนิดเดียวเอง
เอา
ตั้มกินไปตั้มมา ตั้มรออะไร
ลองสเต็ก เออลอง
จะกินให้หมดเลย
ลองกินซีซีซีของเขา
ขโมยพี่ตั้มเขา
ควันขโมงเลย
มันซีดซีดอ่ะ หมดควันขโมงเลย ขโมยพี่ตั้มเขามีชีสยาวๆดูซิมันอร่อยหรือเปล่า
ขโมยเขาเยอะด้วยนั้นน่ะ
อร่อยไหม
อืมอร่อย อร่อย
อืม อร่อย อร่อยสเต็กก่อนนะ เดี๋ยวสเต็กมาเอาไปย่างก่อน มีเลี่ยมแบลมีเลี่ยมแบล
เอาชิมสลัดหน่อยเอา
เออ
ซีซ่า
ยายชอบกินสลัด
ซีซ่าสลัดนะ
ซีซ่าสลัด ยายไปเที่ยวที่โรงแรมนะยายจะต้องกินสลัด เพราะว่ามันกินฟรีไม่เสียตังค์
มันกินฟรีมันกินไม่อั้น
หมอ มันกิน
กินไป อร่อยไหม
อร่อย
มีผีไงเหมือนแบบมีผี มาขโมย
อยู่บ้านกินสลัดเป็นกะละมัง กินนิดเดียว อร่อยเต้มา ไม่เป็นไรถึง
อืม อร่อย อร่อย
มาแล้วครับ
ยังไงล่ะ
สเต็กโคขุน
อ๋อ
เขาเอาพริกไทยมาปั่นให้ ยายนึกว่าบ้องกัญชาบ้องเบลอ ที่แท้พริกไทย
ไม่มาหั่นใส่เพิ่มไหมคะ น้ำสลัดอร่อย
มาแล้ว
สเต็กเนื้อโคขุน
สเต็กเนื้อ โคขุน มีเนียมมีเนียมแล คือสุกๆดิบๆนี่น่ากินไหมน่ากินไหมน่ากินนะ
ใช่ เอายายไม่กินก็อยากกิน
แล้วยายจะกินให้ดู
อันนี้
เป็น
มีเฟรนช์ฟรายด้วย
อืม น่าอร่อย ก็ยังชอบ
อืมใช่ แม่ก็ยังชอบกินสลัดอยู่ดี
อืม
ถ้ากินตลาดที่บ้านเรานะเป็นกะละมังเลย นี่นิดเดียว
ไหน เออไม่ติดอุปกรณ์
ก็แดงๆอยู่เลย
ก็มีเดียมแร ของพี่ตั้มแรกว่าอีก
ไม่เป็นไร
เขาอยากทำเขาอยากทำเดี๋ยวเขาทำ
อ่า
ไม่งั้นเธอก็กินไส้กรอกไป
มา
หั่นไม่ขาดสักทีนึง
ขาดเว้ย แล้วจะเคี้ยวขาดไหมเนี่ย
ความนี้เต็มปาก
จะเป็นเมนูพิเศษมาใหม่ค่ะลูกค้ารบกวนลูกค้าช่วยชิมให้หน่อยได้ไหมคะ นี่จะเป็นสเต็กไก่รมควันเฮอร์ชี่ช็อกโกแลตซอสนะคะ
ครับ
สเต็กไก่เนาะ
จ้าจ้า
ใช่ค่ะเป็นไก่รมควันเฮอร์ชี่นะคะ
ไก่ลมควัน
ไก่ลมควัน อันนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับใหม่นี่ไก่ลมควันครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ไหวอะ สเต๊กเนื้อ มีเรื่องแร มันดิบยายกินไม่เป็น
อ่ะ สเต็กไก่ไม่ดิบแน่นอนเมนูใหม่ชิมให้เอาหน่อย เอออันเนี้ยกินได้ไม่เป็นไร แต่ห้ามกินซอยจุ เป็นไก่เมนูใหม่ ไก่เฮอร์ชี่เฮอร์ชี่คือช็อกโกแลตเหรอ ช็อกโกแลตเฮอร์ชี่เหรอ
ใช่
เมนูไก่ใหม่
อืม
เขาเอามาโฆษณา
อร่อย
ให้กินฟร
อร่อย
ี กินฟรี
อร่อย
เราก็ชิมฟรีเหมือนกัน
อร่อย
อืม มันสุกหน่อยเนื้อมัน
ไม่ใช่ไก่มันต้องสุก ไก่กินดิบนะ
อืม
เออนี่กินนี่เลยอ่ะ เราได้กินสเต็กของเราแล้ว นี่เขาตรงคมนี่เหลือนี่ นี่ นี่ เป็นต้น ยายเห็นไหม
หมูนุ่ม
ทำมีดเขาสแกน
ยายบ่มัก
เนื้อเขาอร่อย
เนื้อมันดิบ ยายบ่แซ่บ กินแต่หลับดีกว่า กินเป็นไฟรายเลย
อืม นุ่ม เนาะ
นุ่มเป็นเนยอะ
นุ่ม
นุ่มกว่านี้ก็ต้องจุคาโคงนะครับพี่น้อง
ห้ามกิน
กินไม่ได้สอจุ อันนี้ก็ยังดิบและยัง ยายกินไม่ไหวดิบ
ตอนนี้
แดงกว่านี้ก็จุคาโคงแล้วครับ เอาเลย
อร่อย
อืม อร่อย
<laughs> ตั้งเนี่ยแค่นี้พอเออ อร่อยทุกอย่างเลย ชอบมาก
กินมาตั้งหลายอย่าง อิ่มแล้ว
น้ำสับปะรด
ยายมากินซานตาเฟ่วันนี้ กินสเต็กกินอะไรแต่ไอเนื้อดิบอะ ไม่ค่อยถนัด กินแต่สลัดกับสปาเกตตี้ ถ้าใครชอบยายคลิปนี้กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งกดให้ยายด้วยนะยายทำคลิปกับเขามานิดหน่อยหน่อย ให้ยายมีกำลังใจหน่อยนะและยายจะไปกินอะไรและยายจะทำคลิปให้ดูนะ ว่ามันอร่อยของเขาอร่อยจริงๆนะซานตาเฟ่อย่าลืมมานะ ไม่แพง300อันละ300 300ก็กินได้จับต้องได้ กินได้มานะมากินกัน ไม่เคยมายายมาครั้งนี้ครั้งแรก แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย
เวลาเขาคัดมา